อาจจะไม่มีใครที่ไม่เคยสัมผัสความรู้สึกพิเศษยามเช้า เมื่อวันใหม่เพิ่งเริ่มต้นขึ้น ช่วงเวลาที่ทุกสิ่งยังเงียบสงัด อากาศยังบริสุทธิ์ และจิตใจของเราก็รู้สึกเบาสบายขึ้นกว่าปกติ ตอนเช้าก่อนที่โลกภายนอกจะเต็มไปด้วยเสียงงาน รถราและภาระนับไม่ถ้วน นั่นคือช่วงเวลาศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในการเชื่อมต่อกับจิตวิญญาณ และหวนกลับมาสู่ตัวตนที่แท้จริงของเรา หากคุณรู้สึกว่าคำสอนของพระพุทธเจ้ามอบความสงบสุขแก่ใจ โปรดร่วมกับฉัน ส่งต่อสิ่งล้ำค่านี้ให้แพร่หลายออกไปสู่ผู้คนมากยิ่งขึ้น กดติดตามช่องและสนับสนุนกัน เพื่อที่ทุกๆวันเราจะได้มีแหล่งพลังงานแห่งความสงบปัญญาและเมตตาเพิ่มขึ้นในชีวิต คนโบราณมักกล่าวว่า วันใหม่เริ่มต้นที่ตอนเช้า และเช้าเป็นอย่างไร ทั้งวันก็จะเป็นเช่นนั้น จริงแท้ พลังงานยามเช้าเปรียบเสมือนเมล็ดพันธุ์ที่หว่านลงในผืนดินของจิตใจ หากเราหว่านความสงบ ความเชื่อมั่นและความกตัญญูขึ้นต้นวัน วันนั้นทั้งวันเราจะพกพาสิ่งดีๆ ติดตัว แต่หากเช้าเริ่มต้นด้วยความเร่งรีบ กังวลหรือเครียด เราก็ง่ายที่จะนำพลังงานนั้นติดไปตลอดทั้งวัน ในประเพณีทางจิตวิญญาณ เช้าถูกมองว่าเป็นชั่วโมงทองสำหรับการปฏิบัติธรรม ยามที่พระอาทิตย์ยังไม่สูง พลังงานในบรรยากาศยังใสสะอาด ไม่ถูกรบกวนด้วยแรงสั่นสะเทือนด้านลบของมนุษย์ นั่นจึงเป็นเหตุผลที่เหล่าปราชญ์ครูบาอาจารย์ หรือผู้ปฏิบัติธรรม ต่างเลือกยามเช้าเป็นเวลาสำหรับนั่งสมาธิ เจริญพุทธานุสติ หรือสวดมนต์ ในช่วงเวลานี้ จิตใจของคนเราง่ายที่จะเปิดรับแสงสว่างและความสงบนิ่ง เมื่อคุณนั่งเงียบๆ แล้วปล่อยตัวเองซึมซับเสียงสวดมนต์ยามเช้า คุณจะสัมผัสได้ถึงความสงบแปลกใหม่ เสียงนั้นเหมือนสายน้ำใสสะอาด ชะล้างความทุกข์ ความกังวลที่เหลือมาจากวันวาน มันยังเหมือนแสงแรกของวันที่ส่องเข้ามาทุกมุมหัวใจนำความกระจ่างและความหวังมาสู่คุณ เช้า คือช่วงเวลาที่กลางคืนและกลางวันมาบรรจบกัน ระหว่างความเงียบสงัด และจังหวะชีวิตที่พลุกพล่าน ในช่วงเวลานั้นเราง่ายที่จะสัมผัสความอัศจรรย์ของจักรวาล และได้ยินเสียงจากหัวใจตนเอง มันไม่ใช่สิ่งไกลตัว แต่คือแรงกระซิบอ่อนโยนจากภายใน ที่เตือนให้เราช้าลง รู้จักเห็นคุณค่าทุกช่วงเวลา และตระหนักว่าเราช่างโชคดีที่ได้เริ่มต้นวันใหม่อีกครั้ง น่าอัศจรรย์ที่เพียงไม่กี่นาทีของการฟังเสียงสวดมนต์ในตอนเช้า ร่างกายและจิตใจคุณจะเต็มไปด้วยพลัง คุณจะรู้สึกว่าน้อยลงทั้งความกลัวและความกังวล เหมือนกับว่ามีมือที่มองไม่เห็นคอยโอบอุ้ม ปกป้องคุณ ให้คุณกล้าที่จะเดินบนเส้นทางของตนเอง นั่นคือพรจากยามเช้าของขวัญที่ชีวิตมอบให้แก่ผู้ที่รู้จักหยุดและรับไว้ และหากคุณสังเกตดูดีๆ จะพบว่าวันใดที่เริ่มต้นด้วยความสงบ มักนำไปสู่ความโชคดีที่ไม่คาดคิด บางครั้งอาจเป็นโอกาสงานใหม่ บางครั้งเป็นความช่วยเหลือจากใครบางคน หรือเพียงแค่รอยยิ้มที่ทำให้หัวใจอบอุ่น สิ่งเหล่านี้ล้วนเริ่มจากพลังงานตอนเช้าที่คุณเลือกใช้เริ่มวัน ดังนั้นจงให้คุณค่าแก่ยามเช้า จงถือมันเป็นพิธีกรรมเล็กๆสำหรับจิตใจ ใช้เวลาเพียงไม่กี่นาที นั่งเงียบ หายใจลึกๆ ฟังสวดมนต์หรือคำอธิษฐาน คุณจะเห็นว่าเช้าไม่ใช่เพียงการเริ่มวัน แต่คือการฟื้นคืนชีพของจิตวิญญาณ เป็นโอกาสในการรับพร เปิดประตูหัวใจเพื่อโชคดีและความสุข เสียงมีพลังอำนาจที่มองไม่เห็น มันไม่ใช่เพียงคลื่นที่ผ่านเข้าหู แต่ยังเป็นสิ่งที่สัมผัสถึงก้นบึงของหัวใจ และท่ามกลางเสียงนับไม่ถ้วนของชีวิต เสียงรถ เสียงพูดคุย เสียงดนตรี เสียงธรรมชาติ ยังมีเสียงชนิดหนึ่งที่บริสุทธิ์และศักดิ์สิทธิ์ที่สุด คือเสียงสวดมนต์
ทุกประโยค ทุกคำที่เปล่งออกมา ไม่ใช่เพียงภาษา แต่คือแรงสั่นสะเทือนที่ส่งตรงจากโลกแห่งจิตวิญญาณ สู่โลกแห่งความเป็นจริง เสียงนั้นเหมือนคลื่นที่มองไม่เห็น แทรกซึมทุกมุมความคิด ทำให้ใจสงบลง ชะล้างฝุ่นละอองแห่งวันวาน เมื่อเราฟัง จิตใจก็ค่อยๆ สงบนิ่ง เหมือนผิวน้ำที่ไร้ระลอก โบราณเชื่อว่าเสียงสวดมนต์สามารถแปลเปลี่ยนพลังงานได้ ความกังวล ความกลัว ความโกรธ พลังลบทั้งหมดที่เราสะสม จะค่อยๆ จางหายเมื่อได้สัมผัสแรงสั่นสะเทือนอันสงบสุขนี้ เปรียบเสมือนคุณอยู่ในห้องมืด เพียงจุดเทียนเล่มเดียว ความมืดก็หายไปทันที เสียงสวดมนต์ก็คือเทียนนั้น ที่ส่องสว่างในส่วนลึกที่สุดของหัวใจ สิ่งอัศจรรย์คือ เสียงสวดมนต์ไม่เพียงทำให้ใจสงบ แต่ยังนำพรศักดิ์สิทธิ์มาด้วย พรนั้นไม่ใช่สิ่งไกลตัว แต่คือการเปลี่ยนแปลงภายในคุณเอง จากเครียดสู่สงบ จากสงสัยสู่เชื่อมั่น จากเหนื่อยล้าสู่เต็มพลัง เมื่อใจได้รับการเยียวยา คุณจะมองเห็นประตูแห่งโอกาสที่เคยมองข้าม หลายคนเคยบอกว่า เพียงแค่ฟังสวดมนต์ยามเช้าไม่นาน ก็รู้สึกเบาสบาย ความกดดันเรื่องงาน เงิน หรือภาระครอบครัว เหมือนถูกยกออกไป แทนที่ด้วยความมั่นคง มั่นใจ และอุ่นใจขึ้นเมื่อต้องเริ่มต้นวันใหม่ นั่นคือพรศักดิ์สิทธิ์ที่เสียงสวดมนต์มอบให้ พรที่ประเมินค่าเป็นเงินทองไม่ได้ แต่สามารถเปิดทางสู่ความมั่งคั่งและความสุขแท้จริง หากสังเกตให้ดี คุณจะเห็นว่าเสียงสวดมนต์ยังสามารถเปลี่ยนแปลงบรรยากาศรอบตัวได้ เมื่อเสียงสวดดังขึ้นในบ้าน บรรยากาศจะเงียบสงบ สดชื่นมากขึ้น ความตึงเครียดหายไป บ้านอบอุ่นและสบายขึ้น พลังนี้ไม่เพียงส่งผลต่อผู้ฟัง แต่ยังแผ่ไปถึงทั้งครอบครัว เหมือนกลิ่นหอมอ่อนโยนที่ลอยอบอวลทั่วห้อง ในช่วงเวลาที่เราปล่อยให้จิตใจประสานกับเสียงสวดมนต์ เราเหมือนเชื่อมโยงกับพลังอำนาจที่มองไม่เห็น แต่ทรงพลัง มันย้ำเตือนเราว่า เราไม่เคยอยู่ลำพัง เรายังมีสิ่งคุ้มครองและเกื้อกูล ไม่ว่าสภาพชีวิตจะมีพายุเพียงใด ตราบใดที่ใจยังสงบ เราก็เพียงพอที่จะก้าวต่อไปด้วยความมั่นคง พรศักดิ์สิทธิ์นี้ไม่ได้อยู่ที่ไหนไกล แต่อยู่ในทุกถ้อยคำสวด อยู่ในทุกลมหายใจที่เราฟังด้วยใจศรัทธา และเมื่อใดที่หัวใจสั่นสะเทือนตามเสียงสวด คุณจะตระหนักว่า ความโชคดี เงินทอง ความสุข หรือความสงบ ล้วนแต่เริ่มต้นจากความนิ่งสงบภายในใจของคุณเอง คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมบางคนดูเหมือนไม่ได้ทำงานหนักจนเกินไป แต่กลับสามารถดึงดูดเงินทอง โอกาส และโชคลาภได้ ในขณะที่บางคนทำงานทั้งวันทั้งคืน แต่ชีวิตก็ยังเต็มไปด้วยความลำบาก การเงินก็ไม่ค่อยดีขึ้น ความแตกต่างนั้นไม่ได้อยู่แค่ความพยายามภายนอกเท่านั้น แต่ยังอยู่ที่พลังงานภายในที่แต่ละคนแผ่ออกมา เมื่อเราฟังพระสูตรในตอนเช้า จิตใจก็จะใสกระจ่าง เบาสบาย และจากนั้นพลังงานภายในก็เปลี่ยนไป การเปลี่ยนแปลงนี้ก็เหมือนกับการปรับคลื่นวิทยุ เมื่อคุณส่งคลื่นที่เป็นบวกออกไป ความเชื่อมั่น ความสงบ ความกตัญญู จักรวาลก็จะส่งแรงสั่นสะเทือนที่สอดคล้องกลับมา นั่นแหละคือวิธีที่โชคลาภและความมั่งคั่งเริ่มต้นเข้ามาหา เงินทองไม่ใช่เพียงแค่ธนบัตรหรือจำนวนในบัญชีเท่านั้น แต่มันคือพลังงานรูปแบบหนึ่ง ที่สะท้อนถึงความเปิดกว้างและความมั่งคั่งภายในของคุณ เมื่อจิตใจถูกปกคลุมด้วยความกังวล ความกลัว หรือความขาดแคลน คุณก็จะส่งพลังงานที่ปิดกั้นออกไป และสิ่งนี้ทำให้เงินทองไหลเข้ามาได้ยาก แต่เมื่อคุณปล่อยให้จิตใจเชื่อมกับเสียงสวดมนต์อันบริสุทธิ์ พลังงานนั้นก็จะถูกเปลี่ยนแปลง คุณเปิดหัวใจ และทันใดนั้น คุณก็กลายเป็นแม่เหล็กที่ดึงดูดความอุดมสมบูรณ์เข้ามา หลายคนหลังจากสร้างนิสัยฟังพระสูตรทุกเช้าได้เล่าว่า พวกเขารู้สึกสงบขึ้นในการทำงาน รอบคอบขึ้นในการตัดสินใจ และด้วยเหตุนี้ โอกาสทางการเงินก็มากขึ้น มีคนได้เซ็นสัญญาสำเร็จ มีคนพบคู่ค้าดีๆ หรือมีคนได้งานที่เหมาะสม สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นผลลัพธ์จากการที่พลังงานภายในเปลี่ยนแปลงและสอดคล้องกับพลังงานแห่งความมั่งคั่ง ลองจินตนาการถึงจิตใจที่สงบ และเต็มไปด้วยความเชื่อมั่นก้าวเข้าสู่วันใหม่ เทียบกับจิตใจที่หนักอึ้งและกังวล คนที่สงบจะยิ้มง่าย ส่งแรงบันดาลใจให้ผู้อื่น และแสงสว่างนั้นเองทำให้เขาเป็นที่รัก ได้รับการสนับสนุน และง่ายต่อการเข้าถึงโอกาสดีๆ นั่นคือแรงดึงดูดตามธรรมชาติของพลังงานเชิงบวก สิ่งที่การฟังพระสูตรยามเช้า ช่วยปลุกขึ้นมาในคุณ
แท้จริงแล้ว การดึงดูดโชคลาภไม่ใช่การไปตามหาสิ่งใดไกลตัว แต่คือการทำให้ตัวเองกลายเป็นผืนดินอุดมสมบูรณ์ ที่ความมั่งคั่งจะหยั่งราก เมื่อภายในสะอาด รู้จักคุณค่า และรู้จักขอบคุณ ทุกคำพูดการกระทำของคุณก็จะเต็มไปด้วยพลังงานนั้น และตามกฎธรรมชาติ จักรวาลก็จะตอบกลับด้วยการนำพรและความมั่งคั่งมาให้คุณมากขึ้น คุณอาจมองว่าการฟังพระสูตรยามเช้า เป็นพิธีกรรมเล็กๆ ในการกระตุ้นพลังงาน มันก็เหมือนกับการเปิดหน้าต่างรับแสงแรกของวัน แสงนั้นไม่เพียงทำให้บ้านอบอุ่นขึ้น แต่ยังทำให้ต้นไม้เติบโตเช่นกัน เช่นเดียวกัน เมื่อจิตใจถูกส่องสว่างด้วยพระสูตร พลังงานที่ดึงดูดโชคลาภก็จะตื่นขึ้น และสิ่งดีงามก็จะเข้ามาหาคุณและครอบครัวโดยธรรมชาติ ดังนั้นแทนที่จะรีบร้อนเริ่มวันใหม่ด้วยความกังวลหรือการคำนวณ จงให้เวลากับตัวเองสักไม่กี่นาทีเพื่อฟังพระสูตร มันไม่ใช่เพียงช่วงเวลาแห่งความสงบ แต่ยังเป็นช่วงเวลาที่คุณได้หว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความมั่งคั่งลงไปในจักรวาล และคุณจะประหลาดใจเมื่อเห็นว่า เพียงการเปลี่ยนพลังงานเล็กน้อยในตอนเช้า ก็สามารถเปิดประตูใหญ่ไปสู่ความอุดมสมบูรณ์ และความเพียงพอในชีวิตได้ ในชีวิตความสุขไม่ได้อยู่ที่สิ่งที่เราได้รับเพื่อตัวเองเท่านั้น แต่ยังรวมถึงสิ่งดีๆ ที่เราสามารถมอบให้ครอบครัวด้วย เมื่อใครคนหนึ่งในบ้านเปลี่ยนพลังงาน บ้านทั้งหลังนั้นก็จะได้รับพรด้วย นี่คือเหตุผลที่การฟังพระสูตรยามเช้า ไม่เพียงนำความสงบสุขมาให้คุณ แต่ยังกลายเป็นแหล่งโชคลาภสำหรับทั้งครอบครัว คนโบราณกล่าวว่า คนหนึ่งปฏิบัติธรรม ทั้งบ้านได้รับพร จริงแท้ เมื่อคุณเริ่มต้นวันใหม่ด้วยความสงบ พลังงานนั้นจะไม่หยุดอยู่แค่ภายในคุณ แต่ยังแผ่ไปสู่คนในครอบครัว เมื่อคุณอ่อนโยนขึ้น สงบขึ้น คุณก็จะปฏิบัติต่อทุกคนด้วยความเมตตาและเข้าใจ สิ่งนี้ทำให้บรรยากาศในครอบครัวอบอุ่นและมีความสุขมากขึ้น เสียงพระสูตรที่ดังขึ้นในบ้านก็เหมือนสายน้ำใสไหลผ่านสวน มันทำให้ความตึงเครียดจางหาย ลบล้างความเหนื่อยล้า และเติมเต็มบรรยากาศด้วยความสงบ สมาชิกในครอบครัว ถึงแม้จะไม่ได้ฟังโดยตรง ก็ยังสามารถสัมผัสพลังบวกนั้นได้ เด็กๆเชื่อฟังมากขึ้น ผู้ใหญ่เข้าอกเข้าใจกันมากขึ้น และผู้สูงอายุรู้สึกหัวใจได้รับการปลอบประโลม หลายครอบครัวได้สัมผัสความอัศจรรย์นี้ พวกเขาเล่าว่า ตั้งแต่รักษานิสัยฟังพระสูตรยามเช้า ความขัดแย้งในบ้านลดลง บรรยากาศอบอุ่นขึ้น งานการของสมาชิกก็ราบรื่นขึ้น สุขภาพแข็งแรงขึ้น และโชคลาภดูเหมือนจะหลั่งไหลเข้ามา สิ่งนี้ไม่ใช่ปาฏิหาริย์ที่ไกลตัว แต่เป็นผลจากพลังงานรวมของครอบครัวที่ถูกยกระดับขึ้น ลองจินตนาการว่ามีใครสักคนในบ้านเริ่มวันใหม่ด้วยความเร่งรีบ กังวล และหงุดหงิด เพียงคำพูดเล็กๆ ก็อาจทำให้เกิดการทะเลาะทำให้บรรยากาศหนักอึ้ง แต่หากใครสักคนเริ่มด้วยความสงบจากการฟังพระสูตร เขาจะนำความอ่อนโยนนั้นไปสู่โต๊ะอาหาร ไปสู่การพูดคุย ทุกยิ้ม ทุกคำพูดอ่อนโยนกลายเป็นกาวที่เชื่อมครอบครัวให้แน่นแฟ้น ไม่เพียงเท่านั้น พลังงานบวกยังสามารถดึงดูดโชคลาภให้สมาชิกทุกคนในบ้านได้ เมื่อบ้านเต็มไปด้วยความสงบสุข มันก็เหมือนหลังคาที่มั่นคง ปกป้องทุกคนจากพายุภายนอก คนทำงานก็ราบรื่น คนเรียนก็มีสมาธิและก้าวหน้า คนทำธุรกิจก็เจอคู่ค้าดีๆ ทั้งหมดนี้ล้วนเริ่มจากความสงบและพรที่พระสูตรได้โปรยลงในทุกเช้า
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อทั้งครอบครัวนั่งฟังพระสูตรร่วมกัน พลังงานที่เกิดขึ้นจะทวีคูณขึ้นหลายเท่า ช่วงเวลาแห่งความเงียบสงบที่ทุกคนได้อยู่ใกล้กัน และซึมซับไปกับเสียงอันศักดิ์สิทธิ์ ไม่ใช่เพียงแค่พิธีกรรมทางจิตวิญญาณเท่านั้น แต่ยังเป็นวิธีเชื่อมโยงหัวใจเข้าด้วยกัน ทำให้สายสัมพันธ์ระหว่างรุ่นในครอบครัวแน่นแฟ้นยิ่งขึ้น และความรักก็ลึกซึ้งและมั่นคงมากกว่าเดิม การฟังพระสูตรในยามเช้า จึงอาจกล่าวได้ว่าเป็นของขวัญที่คุณสามารถมอบให้แก่ครอบครัวในทุกๆวัน มันไม่ใช่ความมั่งคั่งทางวัตถุที่เกิดขึ้นทันตา แต่เป็นรากฐานอันมั่นคง ที่จะดึงดูดทรัพย์สมบัติ โชคลาภและความสุขเข้ามา บ้านที่เต็มไปด้วยพลังงานเชิงบวก ย่อมกลายเป็นสถานที่แห่งความสงบสุข ที่ทุกคนรู้สึกถึงความรักและการปกป้อง ภายในใจของทุกคนต่างก็มีประตูที่มองไม่เห็น นั่นคือประตูของจิตวิญญาณ แต่บางครั้งเพราะชีวิตที่วุ่นวาย เต็มไปด้วยความกังวล บาดแผล หรือความกลัว ประตูนั้นจึงถูกปิดสนิท มีชีวิต ทำงาน และวิ่งไล่ตามเป้าหมายมากมาย แต่กลับรู้สึกว่างเปล่า และยากที่จะพบความสุขที่แท้จริง และในช่วงเวลานั้นเอง เสียงของพระสูตรก็เหมือนกุญแจวิเศษ ที่ค่อยๆเปิดประตูที่ปิดตายมานาน
พระสูตรไม่ใช่สิ่งที่ฟังด้วยหูเท่านั้น แต่คือสิ่งที่ต้องซึมซับเข้าไปในทุกลมหายใจ ทุกจังหวะหัวใจ เมื่อคุณนั่งลง ปล่อยวางความวุ่นวาย ให้ถ้อยคำแห่งพระสูตรก้องกังวานในจิตใจ คุณจะสัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลงอย่างเงียบงัน จิตใจที่เคยหนักอึ่นก็เบาสบาย ความกังวลเหมือนห่างออกไป ประตูแห่งจิตวิญญาณเปิดออก และแสงสว่างอันอ่อนโยนก็ไหลเข้ามา กุญแจดอกนี้อาจไม่เปิดความร่ำรวยฉับพลันทันใด แต่เปิดสิ่งที่มีค่ากว่านั้น คือความสงบและหัวใจที่เปิดกว้าง เมื่อหัวใจเปิดออก คุณจะเริ่มมองเห็นความงดงามในสิ่งเล็กน้อย รอยยิ้มของเด็กเล็ก แสงแดดยามเช้า หรือแม้แต่ความเงียบสงบของเช้าวันใหม่ การรู้จักเห็นคุณค่าในสิ่งธรรมดาเหล่านี้เอง ที่เป็นรากฐานให้โชคลาภและพรเข้ามา ลองจินตนาการถึงคนที่ใช้ชีวิตด้วยหัวใจที่ปิดตาย พวกเขามักจะรู้สึกขาดแคลน ไม่เคยพอใจในสิ่งที่มี อ่อนไหวง่าย โกรธง่าย และเจ็บปวดง่าย ในทางตรงกันข้าม คนที่ใช้ชีวิตด้วยหัวใจที่เปิดกว้าง จะรู้สึกขอบคุณ อภัยง่าย และมองเห็นความสุขได้ทุกที่ เมื่อหัวใจเปิดออก คำพูดก็อ่อนโยนขึ้น การกระทำก็ละมุนละไมขึ้น และสิ่งเหล่านี้เองจะดึงดูดทั้งความรัก โอกาส และโชคลาภ พระสูตรก็เหมือนธารน้ำใสที่ไหลรินสู่พื้นที่แห้งแล้งในจิตใจ มันทำให้อ่อนโยนลง ละลายความแข็งกระด้าง รักษาบาดแผล และปลุกชีวิตใหม่ให้คุณ จากนั้นคุณจะไม่มองโลกด้วยสายตาหนักอื่นอีกต่อไป แต่ด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความหวัง และเมื่อวิธีมองโลกเปลี่ยนไป ชีวิตของคุณก็เปลี่ยนตาม หลายคนได้แบ่งปันว่า ฉันได้พบตัวเองในเสียงของพระสูตร นั่นคือช่วงเวลาที่พวกเขาตระหนักว่า ความสุขไม่จำเป็นต้องวิ่งตามสิ่งภายนอกมากมาย ความสุขแท้จริงมาจากหัวใจที่เปิดกว้าง และกุญแจที่จะเปิดออก ก็อยู่ในถ้อยคำของพระสูตรที่ดังกังวานในทุกเช้า หัวใจที่เปิดกว้างก็เหมือนผืนดินอุดมสมบูรณ์ เมล็ดพันธุ์แห่งความรัก ความโชคดี และความมั่งคั่งเมื่อหว่านลงไป ก็จะงอกเงยและออกดอกออกผล คุณจะเห็นว่ายิ่งฟังพระสูตร ยิ่งฝึกเปิดใจ ชีวิตคุณยิ่งอุดมสมบูรณ์ ไม่ใช่แค่ด้านวัตถุ แต่ยังรวมถึงด้านจิตใจ ความรู้สึก และความสมบูรณ์จากภายใน ดังนั้น อย่ามองการฟังพระสูตรเป็นแค่พิธีกรรม แต่จงมองเป็นโอกาสให้คุณเปิดประตูหัวใจในทุกๆวัน ทุกเช้าเมื่อเสียงศักดิ์สิทธิ์นั้นดังขึ้น จงจินตนาการว่าคุณกำลังใช้กุญแจทองคำเพื่อเปิดขุมทรัพย์ในตัวเอง และเมื่อหัวใจเปิดออก ความโชคดี พร และความสุขก็จะไหลมาเอง ราวกับแสงสว่างที่ส่องเข้ามาในห้อง เมื่อหน้าต่างถูกเปิดออก
แท้จริงแล้ว ชีวิตถูกสร้างขึ้นจากนิสัยในแต่ละวัน บางนิสัยแม้ดูเล็กน้อย แต่สามารถเปลี่ยนชะตาชีวิตทั้งชีวิตได้ การฟังพระสูตรในยามเช้าคือหนึ่งในนิสัยเช่นนั้น มันไม่ต้องใช้เวลามาก ไม่ต้องมีพิธีรีตองซับซ้อน แต่ผลลัพธ์ที่ได้รับนั้นยิ่งใหญ่เกินคาด เพียงแค่นั่งลงไม่กี่นาที หายใจลึกๆ และให้เสียงพระสูตรก้องในใจ คุณก็ได้หว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความดีงามไว้แล้วสำหรับทั้งวัน เหมือนการหว่านเมล็ดเล็กๆ ลงบนดิน เมื่อเวลาผ่านไป มันจะงอกเงย และเติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่ นิสัยการฟังพระสูตรก็เช่นเดียวกัน วันนี้คุณอาจรู้สึกเพียงความสงบเล็กน้อย แต่หากทำต่อเนื่องทุกวัน คุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงอัศจรรย์ในชีวิตของตนเอง ในช่วงแรก คุณจะสังเกตว่าตัวเองเครียดน้อยลง โมโหยากขึ้น สิ่งที่เคยทำให้คุณไม่สบายใจ ตอนนี้กลับรู้สึกเบาลงทีละน้อย จากนั้นคุณจะเห็นว่าตัวเองมีสติปัญญามากขึ้นในงาน กล้าตัดสินใจในสิ่งต่างๆ ได้ชัดเจนขึ้น ทั้งหมดนี้ก็เพราะพลังงานเชิงบวกจากการฟังพระสูตรได้กลายเป็นรากฐานที่มั่นคงให้กับจิตใจของคุณ ไม่เพียงเท่านั้น นิสัยนี้ยังส่งผลไปถึงด้านอื่น ๆ ที่ดูเหมือนไม่เกี่ยวข้องเลย ไม่ว่าจะเป็นการเงิน สุขภาพ หรือความสัมพันธ์รอบตัว เมื่อคุณสงบเย็นลง คุณจะทำสิ่งต่างๆ ได้อย่างชาญฉลาด ดึงดูดโอกาสที่ดีขึ้น และโชคลาภก็จะเข้ามาเอง เมื่อคุณใจสงบ ร่างกายก็ผ่อนคลาย สุขภาพดีขึ้น จิตใจก็สดชื่นขึ้น และเมื่อคุณใช้ชีวิตด้วยหัวใจที่เปิดกว้าง ความสัมพันธ์รอบๆ ก็จะราบรื่นและแน่นแฟ้นยิ่งขึ้น สิ่งที่ล้ำค่าคือ นิสัยการฟังพระสูตรไม่เพียงเปลี่ยนคุณในปัจจุบัน แต่ยังเป็นการหว่านรากฐานเพื่ออนาคต คุณกำลังค่อยๆ สร้างชีวิตภายในที่มั่งคั่ง สร้างจิตวิญญาณที่เข้มแข็งและมั่นคงพอที่จะเผชิญกับทุกความท้าทาย และเมื่อมองย้อนกลับไป คุณจะเห็นว่าหนทางชีวิตของคุณถูกปูด้วยพรอันประเสริฐ ทั้งหมดเริ่มจากสิ่งเล็กน้อยที่คุณทำด้วยความสม่ำเสมอในแต่ละวัน ผู้คนมักมัวแต่ค้นหาความลับอันยิ่งใหญ่เพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิต แต่บางครั้งพลังที่แท้จริงกลับอยู่ในสิ่งที่เรียบง่าย การฟังพระสูตรในยามเช้าคือความลับที่เรียบง่ายเช่นนั้น มันไม่ได้ทำให้คุณร่ำรวยชั่วข้ามคืน แต่ทำให้คุณร่ำรวยจากภายใน และความมั่งคั่งนั้นก็จะค่อยๆแสดงออกมาภายนอก
จงมองการฟังพระสูตรทุกเช้าให้เป็นของขวัญที่คุณมอบให้กับตนเอง ไม่ว่า 5 หรือ 10 นาที นั่นคือช่วงเวลาที่คุณได้เชื่อมโยงกับจิตวิญญาณ ฟื้นฟูพลังงาน และเริ่มต้นวันใหม่ด้วยความสงบ นิสัยเล็กๆ นี้หากได้รับการบ่มเพาะก็จะเปิดทางสู่การเปลี่ยนแปลงอันยิ่งใหญ่ ไม่เพียงแต่ในชีวิตของคุณเอง แต่ยังรวมถึงครอบครัวและผู้คนรอบข้างด้วย นิสัยเล็กๆ หากทำด้วยความตั้งใจจริง ก็สามารถกลายเป็นพลังนำพาคุณไปสู่ชีวิตที่เต็มเปี่ยมด้วยความสุข สงบ และพรอันศักดิ์สิทธิ์ ชีวิตเต็มไปด้วยความท้าทาย แต่เมื่อเรารู้จักหยุด เปิดใจ และฟังพระสูตรในยามเช้า เราจะพบพลังที่มองไม่เห็นคอยโอบอุ้มเรา นั่นไม่เพียงเป็นพรหรือโชคดี แต่ยังเป็นความสงบภายในจิตใจ สิ่งที่จะช่วยให้เราก้าวเดินได้มั่นคงท่ามกลางพายุ เงินทองหรือโอกาสเป็นเพียงรางวัลที่ตามมา แต่ของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คือความสงบสุขและแสงสว่างภายใน หากคุณสัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลงนี้ จงบ่มเพาะมันทุกวัน และหากคำแบ่งปันเหล่านี้ทำให้คุณเกิดความรู้สึกเชื่อมโยงและศรัทธา ดิฉันหวังว่าคุณจะสนับสนุนช่องเลยใหญ่ดึกพระพุทธ เพื่อที่เราจะได้ช่วยกันส่งต่อพลังบวก และพรอันศักดิ์สิทธิ์ไปยังผู้คนมากขึ้น ทุกการกดติดตาม ทุกการร่วมเดินทางของคุณ คือเมล็ดพันธุ์แห่งความดีที่ถูกหว่านลง และในวันหนึ่ง มันจะผลิบานเป็นความสุข ความสงบ และความสมบูรณ์ทั้งกับตัวคุณเอง และกับชุมชนด้วย